และตอนนี้นะคะ Big Map Review ก็พาทุกคนมาอยู่ที่ภัทราวารีสอร์ทนั่นเองค่ะ ข้างในจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวทุกคนตามไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องพัทราค่ะ เราก็จะพาทุกคนเข้ามาดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ในตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวเล็กๆนะคะ เป็นมินิบาร์ด้วย นี่ก็จะมีแบบอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้ทุกท่านครบครันอย่างทีเดียว ถ้าเกิดใครมากันเป็นครอบครัวเป็นกลุ่มเพื่อนเนี่ย เวลาหิวขึ้นมาก็สามารถทำอาหารกันได้นะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นนั่นเอง ก็คือจะมีโซฟา ใหญ่ ๆ แล้วก็มีทีวีให้เราด้วย ก็สามารถนั่งตรงนี้ได้เลยค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูห้องนอนกันนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของห้องนอนนะคะ ก็จะมีเตียงไซส์ใหญ่เลย king size ด้านหน้าก็จะเป็นวิวระเบียงนะคะ มีระเบียงให้ด้วย วิวข้างนอกก็จะเป็นวิวภูเขาสวยงามมาก สามารถออกมา จิบชากาแฟชมบรรยากาศได้ ห้องน้ำที่นี่นะคะก็จะแบ่งเป็น2โซน โซนด้านของห้องน้ำที่เป็นสุขาก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ นี่ก็จะมีโทรศัพท์ให้ด้วยเผื่อฉุกเฉินใครแบบลื่นล้มอะไรแบบนี้ก็สามารถกรีงกลางกันมาได้ ส่วนทางด้านนี้นะคะ เป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำเลย ก็จะมีฝั่งที่เป็นฝักบัว และจะมีฝั่งที่เป็นอ่างจากุชิให้ทุกท่านได้แช่ด้วย อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูห้องพักที่อีกตึกกันหนึ่งนะคะ ตามไปกันเลยตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องวานานะคะ ก็คือเป็นห้องที่ชื่อคล้ายๆเมื่อกี้แม้ชื่อคล้ายๆชื่อของรีสอร์ทที่นี่ก็คือเป็นห้องพัทา วานานะคะ ก็คือที่รีสอร์ทพัทาวานานั่นเองค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีห้องนั่งเล่นที่สะดวกสบายเหมือนกันเลยนะคะ มีวิว ฝั่งนี้เป็นวิวสวนนะคะ ก็จะนั่งกันได้สบายๆเลย และเช่นเดียวกันนะคะ ที่ห้องนี้ก็จะมีมินิบาร์เป็นครัวเล็กๆ ให้ทุกท่านได้ทำอาหารกินกันด้วย ต่อมาที่ห้องนอนนะคะ นี่ห้องนอนเราก็จะมีเตียง king size วิวด้านนอกนะคะก็จะเป็นวิวของภูเขาแบบ ชิลมาก และที่นี่นะคะก็จะเป็นวิวข้างนอกของพัทราวานานะคะ ห้องวานาเนี่ยห้องน้ำเขาก็จะต่างกับห้องพัทานะคะ เพราะว่าห้องน้ำตรงนี้ก็คือจะไม่มีอ่าง แต่ว่าก็จะมีฝักบัวให้ทุกท่านนะคะ ก็สะดวกสบายเหมือนกัน และตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินไปสระว่ายน้ำไปฟิตเนสแล้วก็ไปห้องอาหารของโรงแรมนั่นก็คือครัวผู้ใหญ่ลีนั่นเอง และถ้าใครนะคะที่หาที่พักที่มีครบจบในที่เดียวนะคะ ก็อย่าลืมที่นี่นะคะ ภัทรวานานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ตรงนี้นะคะ และจะขาดไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราชาวปีแบบรีวิวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ